สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกระเพือนะครับ วันนี้กระผมมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ เพื่อเป็นความรู้ต้นไม้ชนิดนี้เป็นยาขับลมนะครับพ่อแม่พี่น้องซึ่งใช้กับเด็ก ทารกได้ดีนะครับ ใช้คู่กับ โอ้ไปแนะนำชื่อเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นโปร่งฟ้านะครับ
คือยาห้ารากนะครับ เราใช้ส่วนราก
อันนี้ ดูเลยครับ
ในกรณี
กล้องผมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
ต้นแก่ๆแบบนี้เนี่ย
ไปก็จะเป็นรูๆหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ยจะต้องเป็นได้นะ
นี่ครับ จะเป็นรูจุดๆนะครับ ต้นโปร่งฟ้านะครับคือ ชาวเขมรสุรินทร์แถวบ้านเราเรียกว่า เดิมเป็นร็อครับ ใช้คู่กับต้นเจ็ดพังคีนะครับสองต้นนะครับ ฝน ทาท้องเด็กนะครับ เวลาเด็กมีอาการปวดท้องนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เด็กหายลมได้ดีนะครับ จากสรรพคุณที่เคยใช้นะครับ ส่วนสรรพคุณอื่นอีกก็ มีอีกมากมายนะครับ ต้องไปดูตามตำรายานะครับพ่อแม่พี่น้องหรือ เสิร์ชหาตามข้อมูลต่างๆนะครับ ต้นเคยเห็นแต่ต้นเล็กๆนะครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ แต่ส่วนที่ใช้ก็ใช้รากนะครับ เป็นยารากเดียวนะครับ ลงไปข้างล่างเหมือนพวกโลดทนองแดงเหมือนกับ ปลาไหลเผือกนะครับ เป็นชนิดเดียวกันเลยนะครับ ขอสวัสดีครับผู้รับชมทุกท่าน